สวัสดีค่ะทุกคนนี่ ซี พี ที่สองนะทุกคนแพทก็มาอัดคลิปแพทได้ปลาหนึ่งตัวนี่ทุกคนได้ได้ปลาหนึ่งตัวทุกคน ปลาแล้วปลาขี้ดินน่ะใช่ไหมพี่ หนูปูปลามังแพทตบปลาได้เองให้วางตรงนู้นทุกคน แถวใกล้ๆต้นไม้นึง ปูให้เปลี่ยนไส้เดือนทุกคนไส้เดือนแพทเอามาเยอะมาก ทุกคน สบายมาก เลยครับผม มีนกทุกคนชมธรรมชาติ เราใส่แม็กก็ได้เราใส่แม็กก็ได้ทุกคน แต่ว่าไม่ต้องใส่แม็กก็ได้เพราะเราเป็นธรรมชาติแล้ว ทุกคน ปูพลัง ใส่ไส้เดือนที่อยู่ ทุกคนอยากรู้ไหมปลาที่มันตบได้ ดูไหมดูใกล้ๆไหมทุกคนเห็นไหม ปลาได้ น้องพัดเล่นอยู่ไหมทุกคน ดูไส้เดือนไหมทุกคน
ไม่ได้เล่น
นี่อยู่ในเพ ไส้เดือนเพทุกคน บูเป็นคนขุดมาทุกคน ทำบ้านก็เลยไปเจอไส้เดือนมาเยอะมาก เราทำนั้นสามนาทีพอนะคน ถ้าขอนั่งก่อนทุกคนนั่งพัดนั่งไปมานั่งนะ รถไฟเลย ตรงนู้นปลาเยอะมาก เลย อูกำลังทำงานอยู่ น้องไม่ต้องทำอะไร เล่นอยู่
ไม่บอกหรอก
อ่านคลิปละสิบนาทีทุกคน คลิปแรกหนึ่งสามนาทีทุกคนคลิปแรกสามนาทีคลิปนี้สิบนาที อ่านนานๆหน่อยทุกคนว่าแป๊บเดียวเกิน
เกินไป ต้องบอกว่าอย่างนี้เกินไป
ถ่ายรูปลงเฟซเรียบร้อยแล้วทุกคน ไม่บอกชื่อเฟซ พอรอซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนเดี๋ยวค่อยบอกชื่อเฟซเพราะเพชรสร้างกลุ่ม <laughs> สร้างกลุ่มอีกเฟซหนึ่งอีกเฟซหนึ่งเล่น ธรรมดา ทุกคนช่วยกันดูหน่อยว่าปลาตอดไหมนะ ตั้งกล้องตรงนี้นะ เอาไม้ก่อนไปเอาไม้ที่อันหนึ่ง เราจะตั้งกล้องตรงนี้ทุกคน ปลากินทุกคน ดูได้ประมาณนี้ ทุกคนคุณหินนะเพราะมันยากบัง โอ้ย เอาไม้ไม่จี้เทียบไป
ตรงนี้ไง
เอาปลากินได้ใช่
เอาเจ๊
ปู่พระนบปู่พระไม่รู้ว่าปลากินไหมทุกคน เดี๋ยวพัดขอต่อต่อคลิป พัดขอไป ตามที่ตั้งกล้อง ทุกคนปูพัดกับปลาติดพอดีเลย โอ้ แม่ได้ปลาไหมอ่ะ เฮ้ยได้ปลาจริงๆทุกคนเฮ้ยได้ปลาจริงๆทุกคนปลาอะไรอ่ะ นี่ทุกคนได้ปลาจริงๆ
ได้ปลาจริงได้ปลาจริงได้ปลาจริง
ปลาอะไรแม่หรือปลาอะไรปู่
อ้า
ต่อรถ
ปลาอะไรอ่ะดิ้นเพดิ้นจัง เหมือนหูมากทุกคน
ปลาปลา ใช่
โอ๊ยปูไปเหยียบ อ๋อเหยียบให้มันอย่าดิ้น
โอ้พันพันพัน ไปอยู่กับปลาตัวนู้นก่อนแล้ว
ได้สองตัวทุกคนสองตัวนะ
เก็บนี่เลย
สองตัว
ไปทำอะไรกินในบูบทอดนะปูนะทอดปลากิน พระทำไมทอดปลากินทุกคน
พอกินได้ได้ไหมอ่ะ
น้องจะกินด้วย
อืม อ่าไม่กินแล้วดีกว่าไปซื้อที่ตลาดกินดีกว่า
ไม่มีตลาดจะซื้อปลาแดงพวกนี้กินได้ ปูมันฮับเข้าไปพอดีใช่ไหม
ปลาแดงปลาแดง
เข้าปากพอดีเลยทุกคนใช่ไหม
ปลาแดงปลาแดงเจ๊ปลาแดง
ใช่ วัดจะถ่ายใกล้ๆปูมันฮะ ตอนปูให้ให้เหือกมา
เจ๊อย่าเหยียบที่นั่งของพลอย
อ่ะพอเอาออกเลย มันติดนะทุกคน น่าจะไม่รอดพอดีตัวนี้
ไม่รอดไม่รอด
โอ้คันเบ็ดนี่ดี
กินกับลูกคิดหอน
ไม่รอด
อืม
อืม ดูว่าทำที่ตั้งกล้องก่อนดีกว่าทำตั้งกล้องตรงนี้นะ ให้ปูไปน่ะเอือกมา
ทำได้เถอะ
เลือดมันไหลพักเดียวทุกคน ขอไป ถ่ายอื่นดีกว่า พัดเบื่อแล้วทำแต่ปลากัดตอนนี้ถ่ายวันนี้ไปพัดว่างทุกคน ตกปลาพอดี
เจ๊เหมือนมีเสียงอะไรดังตึ๊บ
นั่นแหละปลา เดี๋ยวขอไปทำตั้งกล้องก่อนทุกคน
ไปเอาทำอันนี้
ทุกคน มืดเนี่ย
มืดมืด ถ้าสีสว่างได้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  นี่ไงเสร็จแล้ว
เดี๋ยวขอไปทำธุระก่อนคลิปนี้ก็จะไม่